สวัสดีครับ วันนี้นะครับจริงๆแล้วว่าก็คงจะไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าไม่ค่อยมีหัวข้ออะไรแต่เนื่องจาก มีแฟนคลับนะครับมีคนที่เขาเป็นห่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเนาะเขาก็มาสอบถามให้ผมช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับกรณีที่มีเหมือนกูรูทางการเมืองนะครับเหมือนอย่างเช่น คุณชูวิทย์นะครับนะหรือคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับนะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคส้มเป็น เด็กไม่สิ้นกินน้ำนมบ้างและยังไม่หย่านมบ้างหรือว่าเป็นเด็กอ่อนที่ถูกพรรค ภูมิใจไทยถูกคุณอนุทินหลอกนะครับว่าตอนนี้เขากำลังรวบรวมกันแล้วเขาฉีก MOU แล้วคุณยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับนะก็เขาทำให้ทางแฟนคลับของด้อมส้มบางคนก็กังวลอยู่แล้วก็โทรมาถามผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของนักการเมืองเก่าๆหรือเซียนการเมืองเก่าๆคิดการเมืองแบบเดิมๆน่ะเขาย่อมคิดเป็นแบบนั้นได้นะครับอันนั้นมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วแล้วเขาว่าเป็นความคิดแบบนั้นแต่ผมก็ยังจะบอกให้ว่าอยากให้เขาลองติดตามดูว่าคนที่มีความคิดแบบการเมืองแบบเดิมๆนั้นน่ะคุณไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์คุณนิพิฏฐ์นะท่านดูสถานภาพทางการเมืองเห็นไหมครับว่าคะแนนนิยมของเขาลดลงนะจากการที่เขาเป็นนักการเมืองมาใหม่ๆแล้วจนปัจจุบันเนี่ยนะครับนะคะแนนเขาลดลงเพราะว่าเขายังมีความคิดแบบนักการเมืองเก่าๆแบบเดิมๆไงฮะแต่ว่าพรรคประชาชนนั้นนะครับนะเขา มีแนวคิดที่ตรงกันข้ามกับนักการเมืองเก่านักการเมืองเดิมอยู่แล้วนะครับคิดเห็นต่างกันอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าเขาอะคิดตรงกับประชาชนนะเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยคิดตรงกับประชาชนเขาถึงได้มี คะแนนนิยมยังอยู่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มากกว่า คนที่เก่าการเมืองที่มาเป็นห่วงเขาอะนะครับนะแต่ก็ต้องเคารพนะครับว่าความเป็นห่วงหรือห่วงใยแต่บางคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เติมไปทางแซะนิดหนึ่งนะครับนะก็ยังจะบอกว่าพรรคส้มนะครับนะเขา คิดการเมืองแบบใหม่นะครับเขาจะเห็นต่างจากนักการเมือง เก่าๆคิดกันแบบการเมืองแบบเดิมๆกูรูการเมืองแบบเดิมๆเซียนการเมืองแบบเดิมนะครับนะแต่ส้มนะเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาเห็นต่างแต่เขาจะคิดตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เพราะงั้นคะแนนโพลอะไรต่างๆคะแนนนิยมก็จะดีทีนี้สิ่งที่ทางไม่ว่าจะเป็นคุณนิพิฏฐ์คุณชูวิทย์นะครับเตือนมานะครับนะคนที่จะ เข้าไปพิจารณามากที่สุดก็น่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือคุณอนุทินถูกไหมครับนะเพราะว่าอย่างนี้ครับพรรคภูมิใจไทยกับคุณอนุทินเนี่ยนะครับนะเขาเองเนี่ยเริ่มจะเหมือนจะรีโนเวทแบรนด์ของภูมิใจไทยเขาคิดทางการเมืองแบบเป็นการเมืองที่ตรงกับประชาชนนะครับนั่นหมายถึงอะไรเขากล้าที่จะตัดสินใจลา ออกจากรัฐบาลถูกไหมครับนะมาเป็นฝ่ายค้านถูกไหมครับนั่นคือข้อที่หนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยมีนะการเมืองบ้านเราเมื่อก่อนไม่เคยทำแต่เขาทำข้อที่สองคือคุณอะไรพระดอนปริศนานันทกุลเนี่ยนะลาออกจากรองประธานสภาคนที่สองถูกไหมเพราะพรรคตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านเห็นไหมเขาสร้างมาตรฐานทางการเมืองขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้ตรงกับประชาชนอยู่แล้วการที่ตอนนี้มีนักการเมืองไหลเข้ามาหา ภูมิใจไทยนะครับจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคส้มถูกหลอกกันนะครับนะผมก็เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยนะครับคงเป็นคนที่จะต้องระมัดระวังมากกว่าพรรคส้มนะครับเพราะว่าอะไรถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่ระมัดระวังปล่อยให้นักการเมือง น้ำไม่ดีนะครับแบบเดิมๆเนี่ยนะครับมาผสมกับความคิดของพรรคภูมิใจไทยที่เป็น น้ำดีที่กำลังจะเป็นน้ำดีอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้ภูมิใจไทยน้ำเสียเพราะถ้าเกิดเสียปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจไทยจะต้องโดนก็คือโดนเขาเรียกโดนดำเนินการโดนฌาปนกิจนะครับนะโดนฌาปนกิจด่านแรกก็คือก็คงจะโดนพรรค ประชาชนหรือฝ่ายค้านเนี่ยครับนะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับอาจจะไม่ลงมติก่อนแล้วค่อยไปลงมติและสุดท้ายนะครับนะก็ประชาชนก็จะไปสั่งสอนถ้าเกิดภูมิใจไทยเนี่ยผิดบิว MOA ต่างๆในเรื่องการเลือกตั้งข้างหน้าเขาเรียกว่าฌาปนกิจหมู่ของนักการเมืองเก่าๆเดิมๆนะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพรรคส้มเนี่ยเขาตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าอยู่ที่ภูมิใจไทยถ้าภูมิใจไทยอยากจะเป็น พรรคการเมือง น้ำดีนะครับเป็นแบบใหม่เขาก็ต้องทำตาม MOU นะฮะงั้นบอกพี่ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับนะผมเชื่อมั่นว่า ทิศทางทางการเมืองของเราจะดีนะครับเราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงภายใต้ MOU ที่พรรคประชาชนพยายามที่จะ กำหนดให้นักการเมืองต่างๆให้เป็นนักการเมืองน้ำดีแต่ถ้าใครเป็นนักการเมืองที่น้ำไม่ดีก็จะโดนฌาปนกิจหมู่นะครับในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับนักการเมืองเก่าๆที่ไม่เห็นประโยชน์ต่อประเทศชาติจะหายไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ